จากคำถามนะคะที่เอทำคลิปออกมาเมื่อเมื่อวานนะคะ เรื่องของรักการเก็บเงินจากหนังสือนิสัยเงินล้านค่ะ มีคำถามนะคะว่าจากคุณแต่นะคะ ถามเข้ามาว่าเก็บแบบไหนดีคะ เราอยากที่จะมีนิสัยเงินล้านละ เราอยากที่จะเริ่มเก็บเงินออมเงินละ เราจะมาสร้างนิสัยเงินล้าน ฝึกวินัยในเรื่องของการเก็บเงินค่ะ การเก็บเงินเก็บแบบไหนดี เริ่มต้นอันดับแรก ไม่จำเป็นว่าจะต้องมีเยอะแล้วค่อยเก็บ หรือมีเหลือแล้วค่อยเก็บนะคะ เมื่อไหร่มีรายได้เข้ามาให้เก็บก่อนใช้ค่ะ เมื่อเราฝึกนิสัยเก็บก่อนใช้เป็นอันดับแรก สร้างนิสัยเก็บก่อนใช้ เราจะมีเงินเหลือ เราจะมีเงินเก็บ เราจะมีเงินออม แล้วเก็บแบบไหนมีหลากหลายวิธีมากค่ะ เอเคยทำไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเก็บแบบแปลกๆ เก็บแบงค์ห้าสิบนะ ตอนนี้ใครเก็บแบงค์ห้าสิบบ้างคะ เก็บแบบหยอดกระปุก หกกระปุก ซิกจา ที่เอเคยอธิบายไปให้ฟังแล้วในส่วนของซิกจา หรือทำเป็นพีระมิด เก็บแบบพีระมิด แบบไหนบ้าง มีหลากหลายวิธีมากค่ะในเรื่องของการเก็บเงิน ออมเงิน ออมทอง ออมหุ้น มีหลากหลายวิธีค่ะ เดี๋ยวเอจะทยอยทำคลิปให้เพิ่มเติมนะคะ ว่าเราจะเก็บแบบไหน แต่สิ่งที่สำคัญอันดับแรกที่คุณแต่ต้องมีคือสร้างนิสัย เก็บก่อนใช้ค่ะ อันนี้สำคัญมากๆ เมื่อเราเก็บก่อนใช้เราจะมีค่ะ ในหนังสือนะคะ ได้เขียนไว้ว่า เมื่อมีเหตุการณ์ฉุกเฉินหรือเหตุการณ์อะไรก็ตาม เงินนี้ก็ยังต้องเก็บค่ะ ก็ยังต้องเก็บ เราจะต้องมีเงินเก็บ มีเงินสำรองฉุกเฉิน ไว้เผื่อฉุกเฉิน เพราะถ้าเราไม่มีเงินฉุกเฉิน เงินสำรองฉุกเฉินให้เท่ากับค่าใช้จ่ายของเราในแต่ละเดือน ถ้าเรามีค่าใช้จ่าย สองหมื่น ในแต่ละเดือน ให้เราเก็บไปเลยค่ะ หกเท่า สองหมื่น คูณหก ก็คือแสนสอง เก็บจนมีแสนสอง เพราะว่าถ้าคุณไม่มีเงินเก็บ ไม่มีเงินสำรองฉุกเฉิน คุณจะดึงเงินออมของคุณออกมาใช้ค่ะ เพราะฉะนั้นต้องแบ่งเงินให้ดี เก็บแบบไหนมีหลากหลายวิธี คุณจะเก็บในธนาคารได้ไหม ได้ แต่ถามว่าดอกเบี้ยต่ำไหม ดอกเบี้ยต่ำแน่นอน แต่คุณจะถอนออกมาง่าย และสภาพคล่องค่อนข้างดี แต่ตอนนี้นะคะ ฝากธนาคารก็จะมีในส่วนของเก็บแบบประจำ เก็บแบบประจำ สิบสอง เดือน ดอกเบี้ยก็จะเพิ่ม เก็บประจำ ยี่สิบสี่ เดือน ดอกเบี้ยก็จะเพิ่มขึ้นมาอีก หรือและปลอดภาษีด้วยนะคะ ไม่เสียภาษี หรือเก็บเดี๋ยวนี้มันมีหลายวิธีนะคะ หรือว่าเก็บแบบไม่มี book bank แต่ เก็บ ในบัญชีออนไลน์ค่ะ บัญชีออนไลน์เราสามารถเก็บ แล้วดอกเบี้ย ตอนนี้นะคะที่เอเห็นนะคะ มีหลายหลายแบงค์เลยค่ะ เดี๋ยวเอเอามาแนะนำนะคะ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป บางแบงค์ สองเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ แล้วก็สภาพคล่องเราสามารถที่จะหมุนออกมาลงทุนได้ เอใช้วิธีการเก็บบัญชีออนไลน์นะคะ เก็บบัญชีออนไลน์ แล้วเราก็โยกออกมาลงทุนค่ะ โยกออกมาลงทุนไม่ว่าจะเป็นออมทอง ส่วนของการออมทอง เดี๋ยวเอจะมาทำไลฟ์สดดีไหมคะ ในส่วนของการเก็บเงินแบบไหน เดี๋ยวเอทำไลฟ์ให้นะคะ ออมทองสามารถที่จะเริ่มต้น เมื่อก่อนถ้าเราจะออมออมเงินที ซื้อทองทีเราต้องซื้อเป็นสลึง หรือต้องซื้อเป็นบาท แต่เดี๋ยวนี้ไม่ต้องค่ะ เราสามารถที่จะออมทองกับห้างดังๆ ห้างทองดังๆ ได้เลยนะคะ เอก็ออมทองด้วยนะคะ ออมทองเราสามารถเริ่มต้นการออมทอง หนึ่งพัน บาท แล้วก็ออมทองได้แล้วค่ะ ออมทองกับห้างดังๆ หรือในแอปธนาคารต่างๆนะคะ เดี๋ยวนี้มีเรื่องของการออมทองด้วยค่ะ หรือออมหุ้นค่ะ เมื่อก่อนซื้อหุ้นเราจะต้องซื้อเป็นจำนวนเยอะๆ เราต้องมีเงินเยอะๆ เราถึงจะซื้อหุ้นได้ เดี๋ยวนี้ หนึ่งพัน บาท เราก็เริ่มต้น ซื้อหุ้น ออมหุ้น เขาเรียกว่า ดี ซี เอ นะคะ Dollar Dollar Cost Average ค่ะ เราสามารถที่จะออมทอง ออมหุ้น เก็บเงิน วิธีการเก็บเงินมีมากมายหลากหลายค่ะ แล้วแต่ไลฟ์สไตล์ของเรา แต่สิ่งสำคัญที่เราจะต้องมีก่อนคือนิสัยการเก็บเงินค่ะ หรือปรึกษาได้นะคะ ใครที่เก็บแบบไหน อยากเก็บแบบไหน เดี๋ยวเอจะมาทำไลฟ์ดีไหมคะ แล้วก็ถามเข้ามาได้เลย ถามคำถามเข้ามาในในไลฟ์สด ในส่วนของเก็บแบบไหนดี อะไรยังไงดี อยากที่จะรู้ เราอยากที่จะเริ่มเก็บแล้ว เราอยากมีเงินเก็บ มีเงินออมแล้ว มาสร้างนิสัยการเก็บเงิน ไม่จำเป็นว่าเราจะต้องมีเยอะๆ แล้วเราต้องสร้างนิสัยเล็กๆ ทุกวัน มีสิบบาทก็เก็บได้ มีร้อยบาทก็เก็บได้ ทยอยเก็บเยอะๆ เดี๋ยวเยอะไปเองค่ะ แล้วเอาเงินไปต่อยอด รับรองคุณจะเป็นคนที่มั่งคั่งและร่ำรวย เพราะเราสร้างนิสัยเงินล้านค่ะ ฝากไว้นะคะ หรือใครที่อยากที่จะเรียนรู้นะคะ การพัฒนาตัวเองที่ดีที่สุดคือการอ่านหนังสือนะคะ ก็ในตะกร้าของ A นะคะ ก็จะมีหนังสือต่างๆนะคะ ใครอยากที่จะเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการเงิน ไม่ว่าจะเป็น Money หนึ่งศูนย์หนึ่ง Money Summary หรือไม่หนังสือของคุณพอซึ่งดีมากๆนะคะ มั่งคั่งทางชีวิต ทำยังไงเราจะมั่งคั่งทางชีวิต เดี๋ยวเอทำรีวิวในส่วนของหนังสือมั่งคั่งทางชีวิตได้นะคะ โอเค ฝากไว้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ช่องโค้ชเอสอนการเงิน การเงินง่ายถ้าคุณเข้าใจชีวิตโค้ชเอ Easy Money.